สวัสดีครับ วันนี้เรื่องของยาอายุวัฒนะตอนที่ 5 นะครับ จะคุยเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนะครับ หรือ Regenative Medicine นะครับ ซึ่งในทฤษฎีเชื่อได้ว่าคนเราเนี่ยจะมีระดับฮอร์โมนนะครับ ค่อยๆลดลงตั้งแต่อายุ 25 นะครับ ดังนั้นเนี่ยศาสตร์นี้จะช่วยซ่อมแซมหรือว่าช่วยเสริมฮอร์โมนของเราให้อยู่ในระดับปกตินะครับ ให้อยู่ไปปกตินะครับ แล้วก็เชื่อได้ว่าชีวิตคนเราก็จะยืนยาวไปจนถึง 120 ปีนะครับ อันนั้นตามทฤษฎีนะครับ แต่ก็คงจะมีปัจจัยหลายอย่างนะฮะ คนที่จะมารับการตรวจหรือรับการที่จะให้ฮอร์โมนเนี่ยจะต้องมีการตรวจในเรื่องของร่างกายทั่วไปนะครับ ว่ามีตัวไหนที่มันลดต่ำลงบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งการตรวจร่างกายทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับภาวะตับไตหัวใจปอดต่างๆนะครับ ดังนั้นความปลอดภัยก็จะมีอยู่ในระดับที่มาตรฐานนะครับ การใช้ยาหรือการใช้ฮอร์โมนนะครับ ก็จะใช้โดยแพทย์ที่ได้รับการฝึกฝนหรือได้รับการเทรนมานะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจ แต่ว่ายังติดอยู่ที่เรื่องของราคาค่อนข้างจะจับต้องได้ยากนะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิก็มีโปรโมชั่นสำหรับท่านผู้สนใจนะครับ ก็อันนี้ติดต่อมาทาง inbox หรือทาง LINE นะฮะที่ให้ไว้ข้างหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัยโดบยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายาบำรุง มีเมียเด็กขาวๆเล็กๆบางๆ ต้องคอยระวังเพราะชายต่างหวังใจมุ่ง ได้เมียข้าวล้านแต่ตัวผมนั้นขาวลุง ต้องคอย